สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาวราศีกรกฎอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะ จะมาทำคลิปราศีนะคะ ในหัวข้อคำสาบานของคุณในอดีตชาตินะคะ ที่เอ่อไม่รู้ว่าเราไปสาบานอะไรกับใครไว้ หรือว่าไปแบบมีใครแช่งหรือเราไปแช่งใครอะไรไว้หรือเปล่าเนาะอ่าทีนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเอ่อคลิปที่น่าจะทำเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังกันด้วยนะคะ โอเค อืมใช้ฟังเอ่อเอ่อฟังแบบมีสตินะคะ ฟังแบบมีสตินะ โอเค เป็นแบบลักษณะเรียกว่า เป็นการอ่านดวงแบบทั่วๆไป ไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีกับตรงบ้างกับกับคุณบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ อาจจะมีตรงกับคุณหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเหมารวมนะว่าเป็นดวงของตัวเองโดยทั่วไปนะ เพราะว่านี่น่าอ่านเป็นดวงแบบทั่วๆไป มันมีหลายร้อยคนหลายล้านคนบนโลกใบนี้ ซึ่งนีน่าไม่รู้จะอ่านของใคร นีน่าก็จับมาอ่าน เพราะฉะนั้นไม่ได้เจาะจงแค่คุณคนเดียวเนาะ แต่ถ้าบางคนบอกว่าโอเคตรงกับหนูหมดเลยก็โอเค ก็น้อมรับในในเรื่องที่นีน่าอยากจะบอก แต่ถ้าบอกว่าเออไม่ใช่เรื่องของฉันไม่ตรง ก็ปิดผ่านข้ามไปเลยไม่ต้องฟังนะคะ ไม่ต้องฟังนะคะ ไม่อยากจะให้มีประเด็นดราม่ากันนะคะ โอเค หยิบไพ่มาแล้วนะคะสิบใบ การอ่านดวงของนีน่าเป็นการอ่านดวงโดยใช้ญาณบารมีของครูบาอาจารย์ ขอเน้นย้ำคำว่าการเป็นญาณบารมีของครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีการอ่านที่นอกเหนือจากคำว่าหน้าไพ่ด้วยส่วนหนึ่งนะคะอ่า มานี่มามุมใหม่นะ ชาวราศีกรกฎ <laughs> เพื่อนๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบพลังงานของคุณก่อนนะ ในกองนี้นะคะ อืม พลังงานคุณนะคะ ขอดู อืม energy เลยอะ energy ในพลังในตัวของคุณเนี่ย คุณมี energy มีพลังในตัวของคุณนะ แบบเยอะมหาศาลมากๆ แล้วคุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาคุ้มครองปกปักรักษาเยอะจริงๆนะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณโดยหลักนะคะ ขอดูแป๊บหนึ่ง ต่อไปขอดูสิบใบนะคะ ใบแรกของคุณนะคะ ใบแรกของคุณเนี่ยเก้าถ้วยนะ คำสาบานในของคุณในอดีตชาตินะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ หนึ่งเหรียญ เอ่อ หกไม้เท้า Temperance นะคะ แปดดาบนะคะ The Death นะคะ สามไม้เท้านะคะ แล้วก็สองไม้เท้านะคะ เด็กถือดาบนะคะ ทำไมเอ่ยอยู่นะ เอ่อ ราศีกรกฎเนี่ย จากที่น่าเห็นภาพเนี่ย คือมันเป็นลักษณะเหมือนว่า อืม มันเป็นลักษณะเหมือนแบบ เหมือนมีคำสาบานกันนะเอาไว้อะ ราศีกรกฎ ราศีกรกฎเนี่ยนีน่ามองว่าเป็นกลุ่มของในอดีตชาติ ในกลุ่มของคุณอดีตชาติเนี่ย คุณไม่ได้ทำ ไม่ได้รับราชการ แต่เป็นลักษณะเป็นอาชีพแบบทั่วๆไป เป็นอาชีพแบบพ่อค้าแม่ค้าทั่วๆไป อืม คุณเกิดในสมัยขององค์พระเจ้าตากสินมหาราช ในยุคของท่าน พระเจ้าตากสินมหาราช แล้วคุณเป็นเหมือนเป็นพ่อค้า เป็นพ่อค้าที่แบบ เอ่อ ขาย ขายแบบเป็นเหมือนพ่อค้าคนกลาง ค้าขาย ค้าขายธุรกิจแนวออกแบบดูแบบใหญ่ๆเงี้ยประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็ คุณเป็นคนที่ ดูหัวดื้อหัวรั้นนิดนึง ดูหัวดื้อหัวรั้นนิดนึง แล้วก็ในชาติที่แล้วคุณเป็นผู้ชายแต่ไม่ใช่ชายแท้ เป็นออกแนวประเภทแบบประเภทที่สอง หรือถ้าแบบเป็นผู้หญิงถ้าก็ไม่ใช่ผู้หญิงแท้ แต่ที่น่าเห็นภาพเป็นดูเป็นผู้ชายที่แบบไม่ใช่ผู้ชายแท้น่ะ เป็นลักษณะออกแนวแบบเป็นเกย์กระเทยทอมดี้ได้หมดเลยนะคะ อันนี้คือลักษณะของคุณ แล้วก็คุณมีนิสัยที่ค่อนข้างดื้อรั้นไม่ค่อยเชื่อฟังใครนะคะ ถามว่าคุณมีความรักไหมมีนะ แต่ว่าไม่สมหวัง เพราะว่าคนที่คุณรักเนี่ยเขาแอบมี แอบมีคนที่เขาชอบ แอบมีคู่ แล้วเขาทำให้คุณผิดหวังเสียใจ เขาทำให้คุณผิดหวังเสียใจ มันทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าลักษณะเหมือนว่าคุณเคยมีคำสาบานอะไรกับเขาไว้อยู่อ่ะ อืม เนี่ยเห็นไหมภาพคำสาบานนะคะ สาบานกับคนคนนี้ไว้อะว่าคุณจะรักคนนี้เขาแค่คนเดียว จะรักแค่คนนี้คนเดียว แต่ทำไมเขาถึงไม่รักคุณคนเดียวอ่ะ อืม คำสาบานของคุณอ่ะ คุณสาบานว่าคุณจะรักเขาแค่คนเดียว แต่เขาเนี่ยไม่ได้สาบาน หรือเขาไม่รักษาคำพูดกับคุณ เขาแอบไปมีครอบครัว แอบไปมี แอบไปมีผู้หญิงที่เป็น เป็นผู้หญิงจริง แอบไปมีครอบครัว ทำให้คุณรู้สึกน้อยใจ รู้สึกน้อยอกน้อยใจกับการกระทำของเขา เหมือนกับว่าทำไมเขามาให้ความหวังคุณ แล้วทำไมเขาถึงได้ไป มันมีคำสาบานกับคนคนนี้ไว้นะคะ อืม เดี๋ยวนะ นี่น่าขอดูก่อนว่าคำสาบานของคนคนนี้ที่คุณให้กับเขาไว้เนี่ย ผู้ชายคนนี้ คุณกับเขาเนี่ยเกิดในสมัยของพระเจ้าตากสินมหาราช และเขาเนี่ยเป็นทหารแต่คุณไม่ได้เป็น เขารับใช้เบื้องบน รับใช้ทหาร รับใช้องค์ท่าน แต่คุณเป็นแบบเหมือนเป็นพ่อค้า พ่อค้าตามแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าตามหมู่บ้านตามสถานที่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นพ่อค้าแบบ เอ่อ แบบรวยอ่ะ เป็นเหมือนคล้ายๆว่าเงินเยอะอะ อืม คล้ายๆเศรษฐีอ่ะ เป็นประมาณนี้เลยอ่ะ อืม นะคะ ขอดูว่าดวงจิตของผู้ชายคนนี้นะคะ ที่คุณได้สาบานกับเขาไว้ว่าคุณจะรักเขาคนเดียวเนี่ย ดวงจิตของผู้ชายคนนี้เขามาเกิดหรือยังนะคะ มาเกิดแล้วนะ เป็นผู้หญิง อโหสิกรรมให้ไหม อโหสิกรรมให้ ชาติเนี้ย คนที่คุณรักนะในอดีตชาติที่เป็นเคยเป็นผู้ชาย ชาติเนี้ยเขามาเกิดเป็นผู้หญิงแล้วนะ เป็นผู้หญิงแล้วก็อโหสิกรรมให้คุณด้วยนะคะ อืม เคยเจอกันหรือยังนะคะ เจอกันแล้วด้วยนะ เป็นใคร เป็นคนในครอบครัวคุณนั่นเอง อืม บางคนบอกว่า เอ่ อ ราศีกรกฎบางคนเข้ามาดูเป็นผู้หญิงอาจจะบอกว่าผู้หญิงที่อาจารย์พูดถึงอาจจะหมายถึง ญาติพี่น้องเครือญาติของคุณก็ได้เพราะว่านี่น่าเห็นเป็นภาพคนในครอบครัวของคุณนะคะอืมบางคนบอกว่าเข้ามาฟังเนี่ยอาจจะหมายถึงเป็นภรรยาผมเองเงี้ยก็ได้หมดเลยนะคะเพราะเห็นภาพก็คือเขาอโหสิกรรมให้คุณนะคะแต่ว่า เอ่อเขาเนี่ยที่น่าเห็นภาพเนี่ยเขาน่าจะแบบ ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายด้วยแต่ก็มีอาชีพเป็นลักษณะเหมือนว่าเป็นอาชีพธุรกิจส่วนตัวด้วยเพิ่มเติมนะอืม คนคนนี้ที่นีน่า guideline ให้แบบเป็นภาพกว้างๆขึ้นคุณจะได้รู้ว่าแบบคนที่น่าพูดถึงคือใครนะคะอืม อายุค่อนข้างเยอะอะโอ้อายุค่อนข้างเยอะนะอายุประมาณแบบ เยอะนะถ้าถ้าที่น่าเห็นภาพเป็นแบบพูดถึงโดยรวมน่ะก็น่าจะประมาณสักสี่สิบสี่สิบขึ้นไปสี่สิบห้าขึ้นไปเนี่ยอัพขึ้นน่ะประมาณนี้นะคะอืมเป็นคนในครอบครัวของคุณโดยตรงนะคะเขามาเกิดเป็นคนในครอบครัวของคุณโดยตรงแล้วนะคะเออ เขาทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจไหมหรือคุณอึดอัดใจอะไรกับเขาหรือเปล่านะคะ มีนะรู้สึกอึดอัดใจเวลาที่อยู่ด้วยกันกับคนคนนี้นะคะกับผู้หญิงคนนี้คือบางทีคุณพยายามทำตัวปล่อยวางให้สบายๆไม่แบบไม่อยากจะฟังใครใครพูดอะไรก็แบบพยายามทำหูทวนลมไม่อยากได้ยินอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีเขาก็ ชอบพูด ให้รู้สึกแย่กดดันเรากดดันเราเราพยายามเป็นตัวของตัวเองแล้วแต่มันทำไม่ได้เหมือนเขามากดดันเราตลอดเวลาน่ะ อืมรู้สึกว่ากดดันอึดอัดเวลาที่อยู่กับคนคนนี้นะคะเป็นลักษณะเหมือนแบบว่า เหมือนเขา ปิดหูปิดตาเราบางทีเหมือนเราไม่ค่อยชอบอะทั้งๆที่เป็นคนในครอบครัวทำไมรู้สึกเหมือนแบบอืม ทำไมชอบหาเรื่องจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบพูดนิดพูดหน่อยก็ไม่ได้ทำไมแบบโวยวายวีนและอะไรประมาณเนี้ยเวียงใส่และอะไรประมาณเนี้ยเป็นได้หมดเลยนะอันนี้คือคนที่น่าพูดถึงเขากลับชาติมาเกิดเป็นคนในครอบครัวของคุณนะคะโอเค ขอดูนะคะอันนี้คือเรื่องของอดีตชาติเนาะ เดี๋ยวนีน่าก็แนะนำอย่างนี้ก็คือว่าคุณอาจจะต้องขอขมากรรมเขานะคะขอขมากรรมแล้วก็เอ่อ ถ้าอยากให้แบบตัดกรรมกันเลยนะก็ ตอนนี้ก็คือพยายามถือศีลให้ครบห้าข้อ และตัวคุณเองก็เอาน้ำแก้วนึงเนี่ย หลังจากที่คุณทำบุญทำบุญกุศลอะไรก็ตามคุณทำบุญน่ะคุณเอาน้ำแก้วนึงลงพื้นดินเก่าบดกวดน้ำหยาดน้ำลงไปแล้วก็ขอขมากรรมว่ามีกรรมกับคนคนนี้ซึ่งเป็นคนในอดีตชาติที่ตามมาในชาติปัจจุบันนะคะถ้าคุณอาจจะนึกถึงได้ว่าเป็นใครเนาะโอเคอันนี้คือส่วนหนึ่งเนาะในการแบบถ้าอยากจะขอขมานะคะอืม อาจจะแบบ เอ่อขอขมาตัวเนี้ยที่น่าบอกเขาอโหสิกรรมให้นะอืมเขาอโหสิกรรมให้แต่เขาแค่อะไรวะ <laughs> น่าจะเป็นแมวนี่น่าสะดุ้งเลยเมื่อกี้ เออโอ้ยตกใจ <laughs> นั่งทำงานอยู่ในห้องคนเดียวแล้วอยู่ก็มีแมวกระโดดมาอืม เออ เออนะขอตั้งสตินิดนึงตกใจอะสะดุ้งนิดนึง อืม <laughs> มันดึกแล้วสามทุ่มครึ่ง โอเค ขอตั้งสติใหม่นิดนึงนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ทำไมอ่ะ แมวมันมากระโดด ตรงบ้านนีน่าอย่างเงี้ย อืม บ้านนีน่าไม่ได้เลี้ยงแมวนะ แต่ว่าไม่แมวไม่รู้มาจากไหน อืม อ่ะ โอเค บ้านคงจะเย็นเกินไปแหละ ก็เลยแบบมี <laughs> มีสัตว์ มีสัตว์หลายๆประเภทเข้ามาอยู่ <laughs> โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวนีน่าขอดู เอ่อ ต้องบอกก่อนนะว่า ชาวราศีกรกฎน่ะ ชาติปัจจุบันของคุณน่ะ คุณยังมี เอ่อ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นลักษณะเหมือนแบบ อืม เป็นเหมือนเป็นดวงจิตวิญญาณอะไรบางอย่างที่เขาตามคุณอยู่ ไม่รู้ว่าคุณรู้หรือเปล่า คนเนี้ยมันเป็นลักษณะเหมือนแบบว่าดวงจิตของเขาเป็นเหมือนเขาเป็นบริวารหรืออะไรก็ตามเนี่ย นีน่ามองว่าเขา เขาตามนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาตามมาดีหรือตามมาร้ายนะ อืม ไม่รู้ตามมาดีหรือตามมาร้ายอะ แต่เขาตามคุณน่ะ เป็นลักษณะเป็นคล้ายๆผู้ชายอะ เป็นผู้ชายแบบเหมือนแบบเป็นทหารเก่าขี่ม้าอย่างเงี้ย เห็นเป็นแบบนี้นะคะ โอเค อันนี้คือเรื่องราวของคุณในอดีตชาติ เดี๋ยวนีน่าขอดูให้นะคะ ว่าเรื่องราวในอดีตชาติของคุณเนี่ย ตอนนี้คือส่งผลให้คุณต้องเจออะไรบ้างนะคะ ใน เอ่อ ใน ในปัจจุบันของปีนี้นะคะ เรื่องของการเงินการงานสุขภาพแล้วก็ความรักนะ การเงินนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ปีนี้นะคะ ภาพโดยรวมของปีนี้ค่ะ การเงิน จริงๆการเงินของคุณน่ะ มันจริงๆอ่ะ ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัว หรือถ้าคุณเป็นข้าราชการหรืออะไรก็ตาม นี่น่ามองว่าการเงินของคุณน่ะ มันมีเข้ามาเรื่อยๆ แต่บางทีมันก็ดูนิ่ง เหมือนกับว่ามีคนมาหยิบยื่นโอกาสให้คุณ หรือมีคนมาให้โชคคุณ แต่ดูเหมือนคุณจะไม่ได้รับโชคจากเขาอะไรประมาณนี้ อันนี้การเงินนะ การเงินมันดูนิ่ง คุณเป็นคนที่ขยันทำงานหาเงินมากๆ ขยันทำงานหาเงิน หาเงินเก่ง แล้วก็การเงินของคุณดี รู้สึกว่าเป็นการเงินที่แบบค่อนข้างสุขสบาย ไม่ได้ลำบากอะไรเลย ไม่ได้ลำบากอะไรเลย แล้วก็บางคนเนี่ยบอกว่าทำอาชีพเนี่ย ทำอาชีพเป็นแบบ เป็นลักษณะเหมือนแบบ อืม อาชีพออกแนวเป็น บางคนเนี่ย เดี๋ยวนะ ทำบางคนทำอาชีพเกี่ยวกับ เป็นเกี่ยวกับผู้พิพากษาอัยการตำรวจทหารอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ หรือเป็นคดีความเป็นทนายอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ที่ เอ่อ ที่ ที่น่าเห็นภาพ เอ่อ อาชีพ อาชีพประมาณนี้นะคะ หรือเป็นแบบเกี่ยวกับสถาปนิก สถาปนิกก็ได้นะคะ หรือเป็นเกี่ยวกับบริ เอ่อ เป็นตำแหน่งแบบ ซี อี โอ อ่ะ เป็นข้าราชการ ซี เจ็ด ซี แปด อะไรเงี้ยได้หมดเลย เออ หรือเป็นงานที่เกี่ยวกับบริษัทกับชาวต่างชาติอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยนะคะ หรือเป็นงานที่เกี่ยวกับทำเกี่ยวกับเรื่องของทำไร่ทำสวนอย่างเงี้ย ทำไร่ทำสวนหรือเป็นเกี่ยวกับพืชผลเกษตรอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย ไร่สวนนาหรือพืชผักผลไม้เงี้ยได้หมดเลย ขายดอกไม้อะเสื้อผ้าเด็กอ่อนเงี้ยได้หมดเลยนะคะ คุณทำเกี่ยวกับธุรกิจพวกนี้แหละ การเงินของคุณนะจริงๆน่ะ มันควรจะดี มันควรจะดีมากๆ เพราะว่านี่น่าเห็นภาพคือลูกค้าเข้าร้านเยอะ หรือลูกค้าเข้ามาติดต่อคุยงานคุณเยอะมากมาย หรืออาจจะหมายถึงว่าคุณมีงานเยอะเข้ามามากมาย มีโอกาสอะไรบางอย่างที่เข้ามากับคุณเยอะมากมาย แต่ทำไมการเงินของคุณน่ะ มันเหลือแค่น้อยนิดน่ะ มันดูนิ่งจนเกินไป มันเหมือนมันไม่ค่อยขยับไม่ค่อยกระเตื้อง เหมือนคุณไม่มีเงินเก็บเลย เงินคุณมันเข้าเยอะนะ แต่คุณดูเหมือนไม่มีเงินเก็บ ซึ่งอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะเอาแบบเงินเก็บตัวเนี้ยไปใช้จ่ายจนหมดแล้ว หรืออาจจะหมายถึงว่ามันมีเหตุต้องแบบใช้จ่ายออกไปเยอะพอสมควร บางทีมันมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณ คุณก็ต้องช่วยเขาอะไรเงี้ย มันทำให้เงินเก็บของคุณในกระเป๋ามันดูแห้ง เพราะว่านี่น่าเห็นเป็นภาพคืออัศวินถือเหรียญ ซึ่งอัศวินถือเหรียญเนี่ยคือมองว่าเป็นคนเก่งหาเงินเก่งแต่ แต่ถ้าในมุมมองของนีน่าเนี่ยนีน่ามองว่าคือการเงินของคุณมันดูนิ่งอยู่ตอนเนี้ย มันเหมือนมันไม่ค่อยขยับมันไม่ค่อยกระเตื้องไปไหนเลยอะเออยังอยู่ที่เดิม หมายถึงว่าอาจจะยอดยังยอดเท่าเดิม บางคนรักษายอดได้เท่าเดิม ยอดในหมายถึงว่าบางคนเนี่ย การเงินเนี่ยบางคนบอกว่าทำอะไรนะ เกี่ยวกับเล่นหุ้นออนไลน์เทรดเนี่ยอันนี้อะไรประมาณเนี้ยได้หมดเลย มันลักษณะเป็นเหมือนว่าเงินของคุณมันมันอยู่ที่เดิมมันเท่าเดิม มันไม่ได้วิ่งพูนพล่านสูงขึ้น มันไม่ได้วิ่งพูนพล่านแบบสูงขึ้นแบบกระเตื้องขึ้นน่ะ มันยังอยู่จุดแบบอยู่เท่าเดิมอะ balance เดิม ได้วันละหมื่นก็คือวันละหมื่น ได้วันละแสนก็คือได้วันละแสนเหมือนเดิม มันไม่ มันไม่ขยับขึ้นไปอะ ขยับไปกว่านี้มันไม่ยังไม่ได้นะคะ อันนี้คือพูดเรื่องการเงินของคุณนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของ การงานเนาะ เป็นยังไงบ้างนะคะ การงานดูกดดันดูเครียดมาก ไม่รู้ว่าที่ทำงานกับคุณตอนนี้เป็นยังไง ทำไมดูกดดัน มันรู้สึกว่า เอ่อ มันไม่ได้ดั่งใจ คุณพยายามแล้วพยายามอีก พยายามที่จะแบบลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆให้กับตัวเอง พยายามลุกขึ้นมาทำให้คนยอมรับในตัวคุณ แต่มันยิ่งเหมือนกับว่ายิ่งทำก็ยิ่งรู้สึกเจ็บ ยิ่งพยายามก็ยิ่งพยายามแค่ไหนก็รู้สึกว่าเหมือนมันไม่ได้ดั่งใจ เหมือนยังมีอารมณ์แบบยังท้ออยู่ ทำไมไม่มีใครเห็นคุณค่าของเราในเรื่องของงาน อืม มันรู้สึกกดดัน รู้สึกเครียดมาก จนคนตอนนี้คุณรู้สึกว่า โอเค ฉันทุ่มเทให้กับงานมากจนเกินไปใช่ไหมตอนนี้ ฉันไม่เคยดูแลตัวเองเลย ตอนนี้ฉันขอกลับมารักตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิม ฉันขอมาดูแลตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิม จากที่ฉันแบบไม่เคยดูแลตัวเอง ฉันขอแบบมาดูแลตัวเองดีกว่า มันดีกว่าที่ฉันต้องไปแบบทุ่มเทให้กับงาน แล้วมันไม่ได้อะไรกลับมาเนี่ย มันไม่มีอะไรดีกลับขึ้นมา หรืออาจจะหมายถึงว่างานของคุณเนี่ย มันเป็นงานที่เกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวของคนในบ้าน ของคนในครอบครัว หรือจะเป็นงานที่แบบเป็นธุรกิจไซส์ใหญ่ของคนในครอบครัว อาจจะหมายถึงว่า เอ่อ อาจจะมีคนที่เขาแบบเป็นลักษณะเหมือนว่าเป็นเครือญาติหรืออะไรก็ตามหรือเป็น เอ่อ หรืออาจจะหมายถึงเป็นหุ้นส่วนหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่เขาอะมองว่า ตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยมันมีปัญหาทางด้านธุรกิจอะไรบางอย่างแล้วก็คือคุยกันเจรจากันต่อรองกันเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จบางคนไปติดต่อคุยงานประสานงานกันในเรื่องของตัวเงินปรากฏว่ามันไม่ประสบความสำเร็จ ถูกกดดันถูกกดดันจากเจ้าหนี้บ้างถูกกดดันจากลูกหนี้บ้างในเรื่องของตัวเงินกับเรื่องของตัวงานทำให้มีปัญหาไม่ลงรอยกันอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะให้ระวังมันเกี่ยวกับเรื่องของ การ โดนทรยศการหักหลังการถูกลอบทำร้ายให้เจ็บสาหัสหรืออาจจะหมายถึงว่างานมันดู ไม่ประสบความสำเร็จหรือบางคนเนี่ยทำงานเป็นพนักงานประจำพนักงานลูกจ้างก็มีเหตุให้ต้องออกจากงานหรืออาจจะหมายถึงถูกพิจารณาพิพากษาเรื่องของคดีความให้ออกจากงานอย่างนี้ก็ได้หมดเลยนะ อืมทั้งนั้นที่คุณเป็นคนเก่งคุณไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนั้นก็ได้นะถ้าคุณคุณเป็นคนเก่งถ้าคุณไม่ได้ทำธุรกิจส่วนตัวแต่คุณทำงานเกี่ยวกับแบบเป็นลักษณะเป็นแบบเป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทหรืออะไรก็ตามนีน่ามองว่าคุณเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ไอเดียของคุณมันบรรเจิดไอเดียของคุณมันดีคุณไม่จำเป็นต้อง อยู่ที่ตรงนั้นนานก็ได้ คุณอาจจะแบบมีความคิดที่จะไปที่อื่นก็ได้นะคะเพราะว่าคุณโดนโดนกดดันนะมีความคิดอยากจะไปที่อื่นจริงๆด้วยอยากจะไปคุณมีความสามารถโดดเด่นนะคุณเอาสามารถความพิเศษของตัวเองออกมาใช้เถอะไม่ต้องไปอยู่กับตรงที่เขาไม่เห็นคุณค่าของเราในเรื่องของงานเขาไม่เห็นศักยภาพของคุณในเรื่องของงานแต่นี่น่าเห็นศักยภาพของคุณ ความสามารถของคุณมันเยอะแยะมากมายคุณหยิบจับอะไรคุณก็รวย คุณออกมาเถอะค่ะนีน่ามองว่าคุณอยากจะออกมาเต็มทีละ ค่อนข้างเครียดถ้าคุณเป็นหุ้นส่วนในเรื่องของครอบครัวทำงานในครอบครัวคุณก็ออกมาได้นะบางทีคุณอาจจะคิดว่าถ้าคุณออกไปแล้วเนี่ย เออออกไปแล้วมันจะดีเหรอเราออกไปแล้วคือมันจะแบบไปทำอะไรได้แล้วอาจอาจจะไปแล้วคือแบบ มันจะดีกับคนในครอบครัวไหมอย่างเงี้ยคุณอาจจะคิดหลายๆอย่างนะคะแต่ถามว่าถ้าคุณคิดจะไปคุณก็ไปได้มันมีเหตุการณ์ที่คุณต้องไปแน่นอนต้องได้ไปหรือมีเหตุการณ์ที่คุณต้องเดินทางออกจากตรงจุดนี้หรือมีเหตุการณ์ที่คุณต้องแบบเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยคือไม่ต้องอยู่ตรงนั้นน่ะพูดง่ายคือไม่ต้องอยู่ตรงนั้นคุณออกไปเถอะค่ะถ้าคุณจะไปอันนี้คือนี่นะพูดถึงเอ่อราศีโดยรวมคนหลายๆคนนะคะอ่าอาจจะแบบบางคนเนี่ย ไปตรงกับบางคนแต่บางคนอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะก็ไม่ต้องไม่เป็นไรไม่ต้องรับฟังนะคะก็ไปฟังแต่สิ่งดีๆดีกว่าเนาะโอเคอันนี้คือนีน่าพูดเป็นแนวทางให้กับคนที่เขากำลังทำงานอยู่แล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากจะแบบไปแล้วไม่อยากจะอยู่อยากจะย้ายงานเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ให้คุณเนี่ยเหมือนมีแนวโน้มเปลี่ยนแปลงย้ายงานถิ่นฐานที่อยู่อาศัยเพราะว่าที่เดิมไม่ค่อยดีไม่โอเคคุณก็ไปอยู่ที่ใหม่ได้นะคะ อืม โอ้ยตกใจ เมื่อกี้ว่าเสียงแมวตกใจแล้วนี่คือนีน่าเห็นภาพข้างนอกหน้าบ้านไปแล้วแบบมันเป็นกระจก เห็นไปลักษณะเป็นแบบ เออเห็นใครมาด้อมๆมองๆอะไรมาตกใจอ่ะที่แท้ก็สามีเลี้ยงลูกอยู่นี่เอง <laughs> โอเคอ่ะงานของคุณไปแล้วเรื่องของสุขภาพบ้าง สุขภาพเป็นยังไงนะคะ คุณน่ะสายตาไม่ค่อยดี สายตาไม่ค่อยดีไมเกรนขึ้นบ่อยเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าคือระบบภายในธาตุทั้งสี่ของคุณมันบางทีมันแปรปรวนแต่นีน่ามองภาพว่าจริงๆคุณน่ะเป็นคนที่แข็งแรงนะแล้วก็เหมือนกับว่าตอนเนี้ยเหมือนคุณเคยผ่านผ่านคำว่าความเจ็บปวดมาผ่านคำว่าความเจ็บปวดมาแต่ตอนนี้คุณเหมือนกับว่าตอนนี้ชีวิตของคุณมันได้เกิดใหม่ เหมือนกับว่าสุขภาพของคุณมันค่อยๆดีขึ้นมันกำลังดีขึ้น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 เป็นตามขั้นตามลำดับเหมือนขั้นบันไดอะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นกำลังหลุดออกมาจากวงจรอะไรบางอย่างที่มันเป็นสุขภาพของคุณที่มันแย่ๆน่ะคุณกำลังหลุดออกจากคำว่าตัวนั้น มันกำลังดีขึ้นนะอืมใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองมีโรคประจำตัวตอนนี้กำลังดีขึ้นนะคะโอเค ต่อไปเป็นเรื่องของความรักบ้างนะคะ อืม ความรักความรักเป็นยังไงบ้าง ความรักของคนมีคู่ก่อนนะคะค่อยคนโสดนะความรักของคนมีคู่ก่อนนะ ความรักของคนมีคู่ดูสดใสดีเป็นคู่แท้เป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะดูสดใสดีนะคะในช่วงนี้น่าพูดถึงปีนี้นะปีหกสี่ความรักของคุณดูสดใสแล้วก็เอ่อ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม คนคนนี้ที่เป็นชีวิตคู่ของคุณเนี่ยเขาจะคอยดูแล support คุณเป็นอย่างดีคุณอยากได้อะไรเอ่ยมาสิเขาจะให้คุณเขาจะให้คุณ คุณแค่เอ่ยปากก็อยากจะได้เขาก็ให้พร้อมที่จะช่วยเหลือ support คุณเป็นอย่างดีนะคะเต็มที่กับคุณนะคะเขาพร้อมที่จะจับมือกับคุณไปทุกหนทุกแห่งไม่ว่าคุณจะไปไหนก็ตามไม่ว่าคุณจะโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยไปอยู่ต่างจังหวัดหรือที่ไหนก็ตามเขาอยากจะไปกับคุณเขาอยากไปกับคุณเขาไม่ทิ้งคุณไว้คนเดียว เห็นเป็นภาพแบบนี้นะอืมเพราะที่น่าเห็นภาพอะบางคนน่ะอยากจะย้ายที่ทางอยากจะย้ายงานอยากจะย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยแต่ก็ แต่มันก็ลังเลใจลังเลใจเพราะว่าคนที่อยู่ด้วยเนี่ยข้างๆเนี่ยจะยอมให้ไปหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยจริงๆเขาก็ยอมคุณนะยอมให้คุณหมดทุกอย่างแหละไม่ว่าคุณอยากจะได้อะไรเขาก็ให้คุณนะคะโอเคความรักดีนะประสบความสำเร็จด้วยนะคะในเรื่องของความรักก็แบบไม่ค่อยมีปัญหาติดขัดนะคะอ่าไม่ค่อยมีเหตุการณ์ที่แบบดูแบบถึงจะมีเหตุการณ์แบบงองแงงกันบ้างนิดนึงแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะคุยกันได้ด้วยดีรู้เรื่องนะคะโอเคต่อไปขอดูในเรื่องของคนโสดบ้างคนโสดสถานะโสดเป็นยังไงนะคะคนโสดนะคะความรักของคุณนะคะ มีคู่เขาไหมเนี่ย เออคนโสดมีคู่นะคบหาดูใจกันมาพอสมควรแต่อาจจะยังไม่ตกลงปรงใจที่จะเป็นแฟนกันจริงๆเพราะว่าดูใจกันอยู่เดินเชิงกันอยู่คือแบบคิดมากคิดเยอะมโนไปด้วยนะว่าแบบกลัวเขาจะไม่รักเราอะไรเงี้ยเขาไม่เขาอยากเริ่มต้นกับเราหรือเปล่าวะก็อยากสิ อยากเริ่มต้น อยากรู้จัก อยากพูดคุยด้วย อยากจะแบบคบหาด้วย อยากจะศึกษาดูใจกันด้วย ทั้งๆที่คุณกับคุณกับเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันมานานพอสมควรแล้วแหละ อาจจะรู้จักกันมานานแต่ว่ายังไม่เคยตกลงปรงใจว่าจะเป็นแฟนกันนะ อะไรแบบนี้ก็ได้ หรือบางคนอ่ะ อ่า บางคนเนี่ยดูใจกันอยู่อ่ะ บางคนนะ ก็อาจจะแบบ บางคนอาจจะแบบว่า ต่างคนต่างมองกันอยู่ ยังไม่เปิดเผยความจริงอะไรบางอย่างให้กันรู้ว่าแบบฉันก็มีใจให้เธอนะ อะไรอย่างเงี้ย บางคนนะคะ หรือบางคนอาจจะแบบว่าคบกับคนคนนี้รู้จักกับคนนี้มานานแต่อยู่ในฐานะเพื่อน ยังไม่ได้กล้าเปิดใจให้เขากลัวว่าถ้าเราเปิดใจให้เขาไปแล้วเนี่ยเขาจะรักเราไหมวะ เขาจะชอบเราไหมวะ มันจะขยับขยายคำว่าสถานะจากแค่คำว่าเพื่อนไปเป็นแฟนได้ไหมวะ อะไรอย่างเงี้ย คุณคิดหลายอย่าง นีน่ามองว่าคุณอยากจะขยับขยาย คุณอยากจะ ขยับฐานะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจากแค่คำว่าเพื่อนมาเป็นแฟนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณอยากจะทำคุณก็ทำได้ คุณไม่ต้องกลัวคุณลุยเข้าหาเขาเลยนะ คุณไม่ต้องรอให้เขาเข้าหาคุณหรอก คุณน่ะเข้าหาเขาเลย อืม เข้าหาเขาเลยนะคะ แต่ว่า เอ่อ ค่อนข้างดีนะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แม้ว่าผู้ชายอ่ะฝั่งเขาหรือคุณคนคนคนที่คุณคิดถึงฝั่งเขาเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าแบบเหมือนเขามี กำแพงกั้น เหมือนเขาแบบ ไม่รู้อะ มันลักษณะหมายว่าเขาเองก็อย่างเชิงอยู่ เหมือนเขาก็เองก็กลัวๆเหมือนกัน ไม่รู้เขากลัวเรื่องอะไร กลัวการมีคู่หรือกลัวการมีความรักหรือเปล่า หรืออาจจะแบบไม่มั่นใจในตัวคุณหรือเปล่าอะไรแบบประมาณนี้ก็ได้หมด เขาอาจจะมองว่าเขายังไม่มั่นใจในตัวคุณหรือเปล่า เพราะว่าเขาเห็นว่าเขามองเห็นว่าคุณน่ะมีคนคบคนคุยเข้ามาเยอะหลายคน เขาเลยไม่มั่นใจในตัวคุณไหม เขาเลยไม่กล้าเปิดใจที่จะรักคุณ แต่จริงๆเขาก็ชอบคุณนะ ตัวเอง ตัวของคุณก็ชอบเขา แค่ต่างคนต่าง ต่างคนไม่รู้ ไม่รู้ว่าคนเนี้ยก็กลัวว่าจะแบบ ทำไมผู้ชายเข้าหาเยอะ ทำไมมีคนเข้าหาคุณเยอะจังเลย ส่วนตัวฉันเนี่ยฉันก็ชอบคุณนะ แต่แม้คุณไม่คุยกันนะว่าคุณชอบกันอะไรเงี้ย ถ้าคุณหันมาคุยกันนะคุณอาจจะรู้ว่าแบบโอเคคบกันได้นะอะไรเงี้ย นี่น่ามองว่าคุยกันได้คบกันได้นะ ลองเปิดใจคุยกันนะคะ สถานะของคนที่โสดอยู่ที่ยังไม่รู้ใจตัวเองนะคะ ก็เปิดใจคุยกับเขาเถอะนะคะ นีน่ามองว่าเป็นแบบนี้นะคะ โอเค ก็เรื่องราวประมาณนี้นะคะ ของค่ำคืนที่สามทุ่มครึ่งนะคะ งั้นก็ขอให้โชคดีนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพช่วงโควิดกันด้วยนะคะ อย่าลืมนะ รักษาศีลกันให้ครบห้าข้อนะคะ จะช่วยเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวคุณได้นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ชาวราศีกรกฎ สวัสดีค่ะ